สวัสดีทุกคนมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆใต้ผิวของตลาดรถเคคาหมวดหมู่ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกกำหนดด้วยข้อจำกัดกำลังเตรียมตัวหลุดพ้นจากทุกความคาดหวังที่เคยถูกตั้งไว้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมารถเคคาถูกออกแบบมาให้เป็นตัวเลือกที่มีเหตุผล ราคาประหยัดดูแลรักษาง่าย และเน้นความประหยัดเป็นหลักมันไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อเร้าใจ และไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อสร้างความประทับใจ แต่ยุคนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงเร็วกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด หัวใจขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือรถ เคไฮบริดรุ่นใหม่ของ Suzuki ที่คาดว่าจะเปิดตัวราวปี 2026 นี่ไม่ใช่แค่รถรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่น แต่นี่คือการที่ Suzuki กำลังท้าทายตัวตนของรถเคคาโดยตรง เป้าหมายชัดเจนนั่นคือราชาแห่งตลาดอย่าง Honda N-BOX และ Suzuki ก็ไม่ได้ออมมือแทนที่จะเป็นการอัปเกรดเล็กน้อย มีข่าวลือว่ารถรุ่นนี้จะมาพร้อมระบบไฮบริดแบบซีรีส์เต็มรูปแบบ เครื่องยนต์ทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าเท่านั้น ขณะที่ล้อถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% การตัดสินใจครั้งเดียวที่เปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ทั้งหมด ดีไซน์แสดงเจตนานั้นอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น นี่ไม่ใช่รถเมืองหน้าตาเป็นมิตรที่พยายามกลมกลืน ด้านหน้าดึงดูดทุกสายตาด้วยกระจังหน้าลายรังผึ้งขนาดใหญ่ที่ครอบงำภาพลักษณ์ทั้งหมด พื้นผิวสีดำเปียโนลึกแทนที่โครเมียมฉูดฉาด มอบความรู้สึกพรีเมียมที่สุขุมและมั่นใจ ไฟเลดเส้นบางพาดยาวด้านหน้าพร้อมองค์ประกอบแนวตั้งที่ช่วยเพิ่มความกว้างทางสายตาและลดจุดศูนย์ถ่วง ผลลัพธ์คือภาพลักษณ์ที่มั่นใจดุดันและหรูหราอย่างชัดเจนในเวลากลางคืนรถคันนี้จะดูคล้ายรถมินิแวนหรูมากกว่ารถเคคาร์ ด้านข้างของรถสร้างสมดุลระหว่างความใช้งานจริงและความแข็งแกร่ง ซุ้มล้อที่นูนออกมาชิ้นส่วนตัวถังด้านล่างที่ขึ้นรูปอย่างมีมิติ และล้อที่โดดเด่นทำให้รถดูมั่นคงและแน่นหนาแม้จะยังอยู่ในกรอบกฎหมายของรถเคคาร์แต่ภาพลักษณ์กลับดูใหญ่แข็งแรงและมีมูลค่าสูงกว่าเดิมนี้ไม่ใช่พาหนะที่ออกแบบมาให้กลืนหายไปกับการจราจร แต่เป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อให้ถูกมองเห็น เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารการเปลี่ยนแปลงยังคงดำเนินต่อไป ภายในละทิ้งแนวคิดแบบพื้นฐานของรถเคคาร์แบบเดิม วัสดุสัมผัสนุ่มและแผงตกแต่งลายไม้ช่วยยกระดับคุณภาพทันที หน้าจอขนาดใหญ่แบบลอยตัวเป็นจุดศูนย์กลางของแดชบอร์ด พร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลอย่างชัดเจนและทันสมัย ปุ่มควบคุมถูกลดจำนวนลงทำให้การจัดวางดูสะอาดเป็นระเบียบและให้ความรู้สึกใกล้เคียงรถคอมแพคระดับพรีเมียมมากกว่ารถเริ่มต้น ความใช้งานจริงไม่ได้ถูกละทิ้งโครงสร้างแบบเดินทะลุช่วยเพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวัน ขณะที่เบาะนั่งหนานุ่มรองรับสรีระได้ดี สัญญาว่าจะมอบความสบายแม้ในการเดินทางไกล นี่คือพื้นที่ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการใช้งานสั้นๆ เท่านั้น แต่เพื่อความพึงพอใจในการเป็นเจ้าของจริงๆ จากนั้นก็มาถึงหัวใจสำคัญที่สุด ระบบขับเคลื่อนไฮบริดแบบซีรีส์เปลี่ยนพฤติกรรมของรถเคคาร์บนท้องถนน การเร่งเป็นไปอย่างทันทีและนุ่มนวล ไม่มีอาการรอไม่มีเสียงเครื่องยนต์ที่ฝืนไม่มีความล่าช้าระหว่างการเหยียบคันเร่งกับการตอบสนอง การขับในเมืองสงบและเรียบเนียน การเร่งแซงการขึ้นทางชัน และการรวมเลนทำได้อย่างมั่นใจคาดว่าอัตราสิ้นเปลืองจะมากกว่า 30 กิโลเมตรต่อลิตรมอบความประหยัดระดับแนวหน้าพร้อมความลื่นไหลแบบรถไฟฟ้า แล้ว Honda N-BOX อยู่ตรงไหนในสมการนี้ N-BOX ยังคงเป็นรถที่ยอดเยี่ยมด้วยพื้นที่ใช้สอยและความน่าเชื่อถือระดับผู้นำ แต่ความคุ้นเคยทำให้ความตื่นเต้นลดลง Suzuki Hybrid รุ่นใหม่นำเสนอสิ่งที่แตกต่าง อารมณ์เทคโนโลยีและความรู้สึกพิเศษในการเป็นเจ้าของ หากคุณต้องการความใช้งานล้วนๆ N-BOX ยังคงตอบโจทย์แต่หากคุณต้องการรถเคคาร์ที่ทันสมัย น่าตื่นเต้นและให้ความรู้สึกพรีเมียมอย่างแท้จริง อนาคตกำลังชี้ไปในทิศทางใหม่ Suzuki เคยเขียนกติกาใหม่ให้โลกของรถเคคาร์มาแล้ว และครั้งนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะทำมันอีกครั้ง ข้อความชัดเจนรถเคคาร์ไม่ยอมจำกัดความทะเยอทะยานของตัวเองอีกต่อไป มาตรฐานใหม่กำลังก่อตัวขึ้นและแรงสั่นสะเทือนเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น